ป้ามันมีสิ่งอะไรที่แบบประหลาดใจมากเลยที่ได้คิว
ประหลาดใจยังไงครับ
ที่ประหลาดใจคือแล้วอะไรไม่มาหัศจรรย์แล้วก็ไม่เท่า มันซึ้งใจมากเลย ทุกป้าเงยหน้ามองท่านเนี่ย
อืม
ตัวท่านไม่ใช่เป็นพระธรรมดา จีวรที่ท่านห่มนะ
ครับ
ไม่ใช่สีน้ำตาลเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลือง
ไม่ใช่สีน้ำตาลเลย อ๋อเป็นสีเหลืองเลยอ๋อนี่คือรถมารับใช่ไหมครับเนี่ยรถก็สีเหลืองเลยท่านผู้ชมดู
เป็น สีเหลืองใช่ เป็นสีเหลือง
รถมารับสีเหลือง 794นะครับทะเบียนครับ
ใช่ กำลังรดน้ำมนต์เงยหน้ามองท่าน คุณพงษ์ตัวท่านเป็นสีเหลือง
อืม
อลามเหมือนพระประธาน
ครับ ครับผม
จีวรที่ท่านห่มเป็นสีเหลืองไม่ใช่สีน้ำตาล
ครับ
คือท่านเป็นพระที่แปลกมากอ่ะ
แปลกยังไงครับ
อยากจะพูดกับท่านอยากจะบอกกับท่านว่าเอ๊ะท่านไม่ใช่เหมือนมนุษย์ธรรมดานะ
อืม
ท่านเหมือนเทวดามาเกิดนางฟ้านางสวรรค์องค์อินทร์องค์เทพอะไรมาเกิด
อืม ครับ
คือท่านคือท่านไม่ใช่คุณพงษ์คือท่านไม่ใช่คนธรรมดา
สาธุครับ สาธุครับคุณป้า ครับ
คุณพงษ์ต้องรู้ว่าท่านไม่ใช่คนธรรมดา
ครับ
ท่านถูกส่งลงมาให้มาช่วยมนุษย์
ครับสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชมจะมาส่งคุณป้าสกลชนนะครับซึ่งเป็นญาติธรรมที่เดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับมาหลายวันแล้ววันนี้จะกลับนะครับผมก็มาส่งที่หน้าวัดเลยรอรถตู้มารับนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ที่หน้าวัดป่าอรุณธรรม นะครับคุณป้าสกลชน สวัสดีครับคุณป้าครับ คุณป้า
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวเองหน่อย
จ้า จ้าจ้าแนะนำเหรอคะลูก
ชื่ออะไร
ป้าชื่อสกลชนจ้า
สกลชน
จ้า
คุณป้ามาอยู่ที่ไหน
อยู่ มา อยู่ปทุมธานี
อยู่ปทุมธานี
จ้าอยู่ปทุมธานี
ครับ
มากับเพื่อน
มากับเพื่อน
จ้า
มาที่วัดป่าอรุณธรรมนี่กี่วันแล้วครับคุณป้า
มาตั้งแต่วันที่29
29วันนี้วันที่
วันนี้ 2
2กี่วันแล้วเนี่ย
จะกลับอยู่5 วัน
29 30 3 5วัน
5 วันจะกลับวันนี้แหละ
ครับ ครับจะกลับวันนี้แล้วครับ
<laughs>
แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณป้า
ดีใจที่เจอคุณพงษ์ โอ้ถูกใจมากเลยเพราะว่าวันที่14ป้าไปพบท่านที่ วัดเลิศนิมิต
โอ้วัดป่าเลิศธรรมนิมิตรคลอง11โอ้คุณป้าก็ไปใช่ไหมครับวันนั้น
ที่คลอง 11 ใช่ วัดป่าเลิศนิมิตใช่วันที่14 ท่านไปวันที่ 13
โอ้เห็นว่าคนเยอะมาก
ที่ไปพบท่านวันที่ป้าไปพบท่านวันที่14ป้ามันมีสิ่งอะไรที่แบบประหลาดใจมากเลยที่ได้คิว
ประหลาดใจยังไงครับ
ที่ประหลาดใจคือเราได้คิว 1,300 กว่า
อืม
แต่ว่ามีคนบอกว่าป้าเข้าไม่ได้แล้วตั้ง 1,300 กว่า
อืม
เขารับแค่1,000 เดียว
ครับ
แต่ไอ้เพื่อนที่ไปบอกพี่อย่าเพิ่งกลับนะ เขารับหมดแหละ
อืม
โหพันกว่านะท่านจะนั่งไหวไหมใจนึกนะ
ครับ อืม
ก็มีพอดีถามน้องซีน้องซีบอกว่ารอดูเผื่อท่านจะรับหมดแหละ
อืมก็เลยรอใช่ไหมครับวันนั้น
ก็ รอ จนรับหมดอ่ะ
อ๋อ
น่าจะบ่าย 3กว่าแล้วแหละเกือบจะบ่าย
ครับ
4ก็เลยโหดีใจมากเลย แล้วอะไรไม่มหัศจรรย์แล้วก็ไม่เท่า มันซึ้งใจมากเลย ทุกคนได้คิวเรียงเป็นแถวนะได้ไปเข้ากราบท่าน
ครับได้เข้ากราบหลวงพ่อใช่ไหมครับเป็นคิวเป็นแถว
5คนเรียงหน้ากระดานใช่ไหม
อืม ครับ
หน้า5คนเรียงหน้ากระดาน รถมารับ
อืม
<laughs> เดี๋ยวให้รถเขารอก่อน
ครับ
หน้า5คนเรียงหน้ากระดานเนี่ย ป้าเงยหน้ามองท่านเนี่ย
อืม
ตัวท่านไม่ใช่เป็นพระธรรมดา ในตัวท่านเนี่ยม
อืม
ี เรียกว่าจีวรที่ท่านห่มน่ะ
ครับ
ไม่ใช่สีน้ำตาลเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลือง
ไม่ใช่สีน้ำตาลเลย อ๋อเป็นสีเหลืองเลยอ๋อนี่คือรถมารับใช่ไหมครับเนี่ยรถก็สีเหลืองเลยท่านผู้ชมดู
เป็นสีเหลืองใช่ เป็นสีเหลือง
รถมารับสีเหลือง 794นะครับทะเบียน
ใช่ สีเหลือง
794สีเหลืองเลย
เสร็จแล้ว
อืมสวัสดีครับ รถมารับถึงวัดเลย
ประหลาดใจมากที่แงนมองท่านไอ้เพื่อนเพื่อนก็เรียงกันท่านก็ตบหัวตบหัวตบหัวอยู่
อืม ครับ
กำลังรดน้ำมนต์เงยหน้ามองท่าน ขุนคงตัวท่านเป็นสีเหลือง
อืม
อลามเหมือนพระประธาน
ครับ ครับผม
จีวรที่ท่านห่มเป็นสีเหลืองไม่ใช่สีน้ำตาล
ครับ
ตัวท่านใหญ่มาก
อืม
เอ๊ะตาเราฝาดหรือเปล่าไงอีกทีก็เห็นอีกเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ อืมครับ
แล้วถึงได้ต้องติดตามมาหาท่านที่นี่บอกดู
โอ้ก็เลยติดตามไปวันนั้นนี่ยังไม่
ใช่ ใช่ จะไม่
ยังไม่
มันคือมันไม่สะใจใช่
จุใจ ยังไม่ซาบซึ้งใจเท่าไหร่
ใช่ใช่ก็จะมา
ตอนนั้นครับ
ที่นี่จะมา
ยังไม่เต็มว่างั้นเถอะ
ใช่ไม่ เต็มอิ่มเสร็จแล้วก็
ไม่เต็มอิ่ม
ปฏิฐานไว้ว่าต้องมาให้ได้เดือนไหนต้องวางแผนการ
อืม ครับ
รู้สึกจะมาวันนั้นวันที่เดือนธันวา
ครับ
14 ธันวาก็นัดว่า
ครับ ที่ลงที่ปทุมธานี
ใช่14 ธันวาก็คิดว่า ประเดี๋ยวเดือนกุมภามีนาหรือมกราเนี่ยเราต้องมาให้ได้ก็เลยเนี่ย
ครับ
เจาะไว้วันที่28 กุมภา ใช่ไหม
ครับ เดินทาง 28 กุมภาได้รถคันนี้ใช่ไหมครับคุณป้า
ก็มาใช่ จะใช่รถคันนี้เดี๋ยวให้เขารอไม่เป็นไร
คันนี้เลยครับ ครับ
เสร็จแล้วก็เลยบอก เพื่อนว่าเฮ้ยนัดมากัน ว่าไม่ได้แล้วมา5 วันเนี่ยโหประทับใจมากไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะอะไรเมื่อวานได้เล่าให้ท่านฟังทุกวันไม่ได้เล่า
อืม ครับ ครับโอ้ได้เล่าเรื่องนี้
ใช่เล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟังใช่
ที่ไปเจอวันที่ไปเจอที่วัดป่าเลิศธรรมนิมิตให้หลวงพ่อฟัง
บอกว่า พระอาจารย์เจ้าขา โยมอ่ะเห็นพระอาจารย์ที่วันที่14ที่วัดเลือดนิมิตน่ะ
อืม
เงยหน้ามองพระอาจารย์พระอาจารย์ตัวเป็นสีเหลืองเป็นพระประธาน
อื
ท่านบอกโอ้เหรอ
ม
เขาบอกโอ้โหอย่างนั้นเลยเขาตั้งขำด้วยอะไรด้วย
ครับ ผมขนลุกเลยคุณป้า
ขนลุก ทำไมท่านเป็นองค์พระประธานและในตัวท่านเป็นเหลืองอร่ามไปหมดเลยอ่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยถึงบอกท่านเมื่อวานเนี่ยโอ้โหท่านก็เลยปลื้มใจแล้ววันนี้มากราบอีกเพราะว่าบอกท่านว่าจะลากลับแล้วนะวันนี้นะ
ครับ
มาอยู่5 วันแล้ว
อืม
ท่านบอกอยู่ที่ไหนอยู่ปทุม
ครับ
บอกว่าอยู่ปทุมโอ้เดินทางปลอดภัยนะโยมท่านก็บอกอย่างนี้
อืม หลวงพ่อบอกแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เดินทางปลอดภัยแล้วเมื่อวานที่บอกที่เล่าให้ท่านฟังนะบอกให้ท่านฟาดหัวแรงๆหน่อย
อืม
มันชอบเป็นโรคบ้านหมุนบอกท่านเป็นโรคบ้านหมุน
แล้วท่านฟาดยังไง
แล้ว <laughs> ท่านก็ลงแรงไปนิดเดียวไม่ได้ลงเยอะหรอกแล้วก็บอกเดี๋ยวก็หายหรอกเดี๋ยวก็หายกัน
เออเออ อืม ครับ
โอ้ยบอกชื่นใจมากเลยคุณพงษ์
ได้เคาะศีรษะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ได้ชื่นใจมากคุณพงษ์
ครับ
เนี่ยแล้วก็บอกท่านเดี๋ยวโยมจะกลับมาใหม่นะเดี๋ยวจะพาน้องๆมาแล้วเมื่อวานใส่ซองแทนน้องว่าน้องไม่สบายอยู่โกลก
ครับ ครับ อืม
ชีวิตเขาลำบากมากน้องสาวคนเนี้ยพี่น้องคนอื่นมีฐานะกันหมด
อืม ครับ
แต่มีเขาคนเดียวนะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับผม
ก็เลยใส่ซองถวาย
ครับ
ซอง
แล้วคุณป้ามาที่นี่อยู่มา5 วันเนี่ยได้เข้ากราบหลวงพ่อจริงๆกี่วัน
ทุกวัน ยกเว้นท่านหลวงพ่อไม่ได้
วันนี้งด วันนี้หลวงพ่องด
งดแต่เขาได้ไหว้นะเพราะว่าไป
อ่า ได้ไม่คือได้เข้าคิวอ่ะที่ได้คิวนี้ได้ 3วันใช่ไหม
วันนี้งดคิว
ที่ได้รับคิวจริงๆคือ 3 วันครับ
ใช่ 3วัน 4 วันนั่นแหละเพราะว่า
อืม 4วันครับ
ตอนเช้าเราก็ได้
กราบ
เข้าถวายแล้วก็ตอนบ่ายเราก็ได้อาบใช่ไหมคือวันละ 2 รอบ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
วันคือ2 รอบคือเช้ากับบ่าย
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วได้กินข้าววัดทุกวันเลย
ก็บอกสัญญากับท่านว่า จะกลับมาอีก
ครับ
เพราะว่า <laughs> ประทับใจพอเห็นท่านนะคือท่านเป็นพระที่แปลกมากอ่ะ
อืมแปลกยังไงครับ
อยากจะพูดกับท่านอยากจะบอกกับท่านว่าเอ๊ะท่านไม่ใช่เหมือนมนุษย์ธรรมดานะ
อืม
ท่านเหมือนเทวดามาเกิดนางฟ้านางสวรรค์องค์อินทร์องค์เทพอะไรมาเกิด
อืม ครับ
คือท่านคือท่านไม่ใช่คุณพงษ์คือท่านไม่ใช่คนธรรมดา
สาธุครับ สาธุครับคุณป้า ครับ
คุณพงษ์ต้องรู้ว่าท่านไม่ใช่คนธรรมดา
อืม ครับ
ท่านถูกส่งลงมาให้มาช่วยมนุษย์
ครับ
ใช่ไหมนะคุณพงษ์นะ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวป้าจะมาใหม่
ครับผมเองก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอ
โอ้ยดีใจมากนั่นแหละเพื่อนมาหรือยัง เพื่อนมาหรือยัง
คุณป้า ในขนมาแล้วครับกำลังขนของขึ้นรถครับ
โอเคให้เขาขนของขึ้นรถ
ครับ วันนี้ก็ขอให้คุณป้าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
โอ้ยจ้านะเดี๋ยวพอดีจังหวะที่ดีแล้วคุณพงษ์กลับมาตามป้า
ครับผม
แล้วป้าก็กลับวันนี้เดี๋ยวพี่ป้าจะมาใหม่นะลูกนะโอ้เดี๋ยวว่ากันใหม่
ครับ ครับสาธุนะครับคุณป้า
โอเคจ้าสวัสดีจ้าโชคดี
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวจะกดไลค์กดแชร์ให้เดี๋ยว <laughs> จะกดไลค์กดแชร์ให้นะบ๊ายบาย
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
โอเค เอาไว้กับตัวไว้กับตัวนะสิคะ ลูกหลวงพ่ออยู่
7941นะครับอันนี้เป็นรถตู้ที่รับส่ง
อันนี้ลูกหลวงพ่อใส่ของ
ทั่ว กาฬสินธุ์เลยเหรอครับวิ่งสายกาฬสินธุ์โดยตรงใช่ไหม
เอามาหมดหรือยัง
เนี่ย
แล้วตรงไหนที่บอกจะใส่มอเตอร์ไซค์
อ๋อมีรถเหมาด้วย ครับ
ตรงนี้ใส่ข้างหน้ามอเตอร์ไซค์
มีเบอร์ติดต่อไหมครับนี่เหรอครับ
ต้องอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
นี่เหรอครับ Facebook
ไม่ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วต้องไปนะ
เฟซบุ๊กมันน่าจะเป็น
ติดต่อได้ที่ไหนครับ ถ้าอย่างมี ญาติธรรมที่อยากเดินทางมาวัดป่าอรุณธรรมจะได้ติดต่อได้
เดี๋ยวดูเบอร์ให้
แวะปั๊ม
ครับ
ห้องน้ำก่อนนะ
ครับ
มีรับเฉพาะกรุงเทพเหรอครับ
รับทุกเขตเลยครับทั่วประเทศครับ
มาที่กาฬสินธุ์ โอ้ครับ จากแถวระยองอะไรอย่างนี้มีไหม
มีครับวันนี้ก็มีไประยองกับชลบุรีครับ
ระยองมาทางนี้มีไหม
มีครับ
มีใช่ไหมโอ้ดีเลยครับแถวระยองปลวกแดงมีคนติดต่อเยอะอยู่นะครับทางนี้นะครับเสียงเพลงมันจะเข้าคลิปผม
อันนี้เบอร์ติดต่อครับ
เบอร์ติดต่อ เดี๋ยวผมถ่ายไปด้วยเด้อ ผมขออนุญาตถ่ายไปด้วยนะครับ นี่เบอร์รถตู้ 0981342661 เป็นเบอร์รถตู้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
คือถ้าเราติดต่ออย่างถ้าอยู่แถวชลบุรีระยองปลวกแดงก็ติดต่อได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ว่ามีรถมากาฬสินธุ์ไหม
มีทุกวันครับ
ที่วัดป่าอรุณธรรมอย่างเงี้ยโอ้ครับดีมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับรถตู้สีเหลือง
ครับสวัสดีครับ
สวยงามมากเลยท่านผู้ชมทะเบียน7941เด้อครับอย่าลืม นี่ครับ มารับคุณป้าสกลชน เข้าไปกลับรถด้านในก็ได้นะครับ นี่ครับ มารับคุณป้าสกลชน กลับ ญาติธรรม ที่ต้องการจะเดินทางมาที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับเดินมาทางมาทำบุญก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์นะครับที่ผมลงให้นี้ได้เลยนะครับ ที่อยู่ทาง ระยองก็มีนะครับทางระยองทางปลวกแดงทางชลบุรีอย่างเงี้ยครับที่จะมากาฬสินธุ์นะครับ ถือว่าโชคดีมากๆนะครับวันนี้ คุณป้าสกลชน มารับถึงหน้าวัดเวลามาส่งก็มาส่งถึงหน้าวัดเวลาไปรับนี่ไปรับถึงบ้านเลยนะครับที่อยู่กรุงเทพอะครับนัดเขาว่าให้รับตรงไหนตรงไหนเขาก็จะมารับถึงที่เลยนะครับ อันนี้ที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคุณป้าสกลชนนี่ก็เป็นสายบุญอีกท่านหนึ่งนะครับที่ตั้งใจมาทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรมแล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลมากๆนะครับคุณป้ามีจิตใจงามนะครับเป็นสายบุญที่แท้จริง มาทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรมนี่ก็มาตั้งแต่วัน เดินทางคืนวันที่28นะครับอยู่29 30 31 1 2 5 วันนะครับ5 วัน วันนี้ก็กลับแล้วคุณป้าสัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วัดป่าอรุณธรรม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่วัดป่าอรุณธรรม ตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับอันนี้คือประกาศทางวัดเวลา เปิดเวลาปิดนะครับ